รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548
การทานขนมหวานเยอะๆเนี่ยจะทำให้แก่เร็วจริงไหมคะอังไม่อยากแก่นะคะคุณหมอ
ตายแล้วกระทบพี่เลยนะครับเนี่ยเรื่องความแก่นะครับไม่เข้าใครออกใครจริงๆ
วันนี้เราไม่มีเตาอบเราก็ใช้ Air Fryer ได้ด้วย
อย่าละเลยเรื่องการดูแลดวงตาหรือสายตาเรานี่เองยิ่งเราทำงานเป็น graphic design ด้วยแล้วเนี่ย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
จานนี้ดีจัง
จานนี้ดีจัง รายการที่จะชวนคุณมาอิ่มอร่อยกับเมนูเพื่อสุขภาพที่อิ่มได้แบบไม่รู้สึกผิดค่ะ
สนับสนุนโดย Positive ผลิตภัณฑ์ตราหัวม้าลาย
ไม่รู้ว่าช่วงนี้นะคะอังคิดไปเองหรือเปล่าอังเห็นคุณหมอแล้วก็เชฟหนำเตยนะคะดูสดใสเป็นพิเศษเลยไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วงนี้ส่งสายตาวิ้งวิ้งต้องมีอารมณ์แบบ in love นิดหน่อยกับช่วงเทศกาลวาเลนไท
มีความรักแน่นอนอ๋อนึกว่า
น์
in love อยู
ไม่ใช่อะไร
อ่ืม
ไม่มันมีเทศกาลทำให้รู้สึกสดชื่น
อ๋อแล้วคุณหมอล่ะคะ
ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นผู้ชายที่หวานที่สุดในรายการนี้แล้วเนี่ยใช่ไหมมีคนเดียวก็ต้องแต่งตัวให้สมกับเทศกาลวาเลนไทน์กันหน่อยนะครับ
อื ม ดูจากสีเสื้อแล้วหวานจริงๆอังเนี่ยเริ่มอยากจะทานของหวานเพื่อฉลองรับวาเลนไทน์แล้วแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยรายการเราเน้นแต่อาหารคาวเป็นหลักเลยค่ะไม่ทราบว่าจะพอมีเมนูขนมหวานที่ไม่สะสมน้ำหนักบ้างไหมคะเชฟแบบแนะนำต้อนรับวาเลนไทน์เลยค่ะ
เป็นหลักการที่ดีเลยสำหรับช่วงนี้เนาะเพราะว่าเราชอบทานของหวานแล้วช่วงวาเลนไทน์ก็ชอบให้ของขวัญเป็นช็อกโกแลตกันช่วงนี้เนี่ยพวกคีโตไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลเนี่ยฮิตมากเลยในบรรดาเมนูขนมหวานต่างๆ
จริงค่ะเพราะว่าอังเนี่ยไปตามร้านขายขนม healthy เพื่อสุขภาพนะคะขนมคีโตเยอะมากแล้วก็ดูน่ากินมากแทบจะไม่แตกต่างจากขนมทั่วไปเลยคราวนี้ก็เริ่มมีความสงสัยค่ะว่าคุณหมอคะถ้าสมมติอังทานขนมคีโตเยอะๆเนี่ยจะอ้วนไหมคะ
ต้องบอกงี้ครับว่าไอ้คีโตเนี่ยคืออาหารที่เขาช่วยในการลดน้ำหนักใช่ไหมแต่ว่าคนที่จะทำการลดน้ำหนักก็จะต้องมีระเบียบวินัยในการลดต่อเนื่องอ่ะคือหลายวันหลายสัปดาห์ใช่ไหมทีนี้เขาก็คงจะอยากทานของหวานบ้างก็เลยเกิดธุรกิจหรือร้านอาหารที่ทำอาหารลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราคนทั่วไปใช้กิจกรรมทางกายเหมือนเดิมทานอาหารแบบเดิมแล้วไปทานอาหารคีโตถ้าเกิดทานในปริมาณมากพวกนี้ครับก็จะสามารถอ้วนได้
ก็ทุกอย่างเนี่ยคงจะต้องสัดส่วนที่พอดีถูกไหมคะ
ต้องพอดีใช่
อะไรที่มันสุขภาพแต่ว่าทานเยอะๆก็อ้วนได้เหมือนกันใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ไม่ดีใช่ก็อาจจะไม่ใช่แค่อ้วนอย่างเดียวบางทีทานมากเกินไปได้สารอาหารมากเกินไปก็เป็นพิษต่อร่างกายได้ดังนั้นทุกอย่างมันต้องมีจุดสมดุลของมันนะครับ
แบบนี้นะคะสายสุขภาพอย่างอังเนี่ยก็เบาใจค่ะว่าถ้าทานขนมแล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะเพราะถ้าเราทานในปริมาณที่เหมาะสมยังไงร่างกายเราก็ไม่สะสมไขมันนั่นเองค่ะแต่ว่าอังมีอีกหนึ่งคำถามค่ะที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะสงสัยเหมือนอังเพราะอังได้ยินมาบ่อยๆนะคะก็คือการทานขนมหวานเยอะๆเนี่ยจะทำให้แก่เร็วจริงไหมคะอังไม่อยากแก่นะคะคุณหมอ
ตายแล้วกระทบพี่เลยนะครับเนี่ยเรื่องความแก่นะครับไม่เข้าใครออกใครจริงๆจริงๆแล้วน้ำตาลโดยธรรมชาติอาจจะไม่ได้ทำให้เราแก่โดยตรงแต่ว่าอาจจะมาจากการที่ทำให้เกิดโรคเบาหวานไขมันพอกตับนะครับขณะเดียวกันน้ำตาลสามารถรวมตัวกับโปรตีนและไขมันที่อยู่ในอาหารนั้นได้และทำให้เกิดอนุมูลอิสระบางตัวในสารบางตัวได้
แบบนี้ขนมหวานก็เริ่มไม่น่ารักกับดิฉันแล้วนะคะเนี่ยทำยังไงดีคะเชฟ
อย่าคิดอย่างนั้นขนมหวานก็มีที่แบบพอไปได้อยู่ช่วงนี้นะมีพวกแบบขนมคีโตที่เป็นแบบไม่มีแป้งแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลมากไปเราทานแค่ขนมคีโตเนี่ยที่ปริมาณพอดีเราก็จะโอเคอยู่
ใช่
ได้ฟังแบบนี้นะคะก็โล่งใจแล้วค่ะเพราะว่าเชฟของเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะคะเอาเป็นว่าดิฉันก็เริ่มอยากจะรู้แล้วค่ะว่าเชฟเนี่ยจะทำเมนูพิเศษอะไรนะคะเพื่อมาต้อนรับวันวาเลนไทน์นี้
วันนี้จะเป็นเมนูช็อกโกแลตเผื่อใครอยากจะทำให้แฟนเพราะว่าถ้าแฟนอ่ะเป็นแบบสายสุขภาพเนาะกลัวอ้วนก็ทำเองที่บ้านได้ง่ายๆอุปกรณ์น้อยๆเป็น flourless chocolate cake
อืม
ถูกใจสายช็อกโกแลต lover อย่างอังมากเลยค่ะได้ยินแล้วนะคะก็อยากจะชิมแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราไปเตรียมตัวทำเค้กกันเลยดีกว่าไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้ากับรายการจานนี้ดีจัง
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับวิธีการทำของขวัญสุดพิเศษ Flourless Chocolate Cake ขนมเค้กไร้แป้งที่อร่อยแบบได้สุขภาพ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเข้าครัวเองได้ง่ายๆ กับรายการจานนี้ดีจัง ช่วงหน้าค่ะ